สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำเครื่องดื่มที่มีพรีไบโอติกกันนะคะ สดชื่นแบบสุขภาพดีเครื่องดื่มเปรี้ยวซ่าที่ช่วยให้ลำไส้แฮปปี้ค่ะ สูตรนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากป๊อปปี้นะคะรสพีชเลมอนนะคะ ที่เต็มไปด้วยพรีไบโอติกจาก แอปเปิ้ลไซเดอร์ไวเนการ์ ช่วยปรับสมดุลลำไส้เสริมภูมิคุ้มกันนะคะ วิธีเลือกซื้อก็ให้เลือกซื้อแบบมีตะกอนนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่ามีแม่เชื้อนะคะ จะได้ประโยชน์สูงสุด และเราก็จะใช้ปริมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมถัดมานะคะ ก็เป็นน้ำเลมอนคั้นสดนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมะนาวก็ได้นะคะ เราจะใช้ปริมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะคั้นกันแบบสดๆเลยนะคะ ก็จะได้มีวิตามินซีด้วย แล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ปริมาณ สอง ช้อนโต๊ะ อีกส่วนผสมหนึ่งก็คือน้ำพีชนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นพีชสดหรือว่าน้ำพีชแบบเข้มข้นก็ได้นะคะ แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ ใส่ลงไป สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนของพีชนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีก็สามารถปรับเป็นน้ำผลไม้ชนิดอื่นก็ได้นะคะ อันนี้คือในส่วนของความหวานนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ เราใช้เมเปิลซีรัปนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนิดหน่อย ตรงน้ำมะพร้าวเนี่ยจะใช้เป็นน้ำมะพร้าวหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็เทใส่แก้วเตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปตามปริมาณที่ชอบนะคะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ ทำเครื่องดื่มแบบนี้ คลายร้อนสดชื่น แล้วก็ยังดีกับลำไส้ด้วยนะคะทุกคน พอเติมน้ำแข็งลงไปแล้วยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเราก็จะต้องใส่โซดาด้วยนะคะ วันนี้เราเลือกโซดากลิ่นพีชนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเลือกเป็นโซดาปกติก็ได้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ ก็จะได้มีความซ่าความเปรี้ยวค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าสูตรนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องดื่มป๊อปปี้นะคะ เป็นโซดาที่หวานน้อยแล้วก็ดีกับลำไส้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องลองทำชิมเองแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยพีชนะคะ สักสองชิ้นถ้าเกิดใครมีนะคะ แล้วก็ใส่เลมอนเสียบแก้วลงไป สีสันสวยงามเนาะ แค่สีสันก็สดชื่นแล้วนะคะ กลิ่นหอมพีชนะคะ เปรี้ยวซ่ากำลังดี สดชื่นทุกจิบค่ะ พอชิมแล้วก็อร่อยสดชื่นค่ะ เปรี้ยวซ่าแบบพอดีมีประโยชน์ด้วยนะ ใครอยากดูแลลำไส้นะคะ ก็ต้องลองสูตรนี้เลย ถ้าเกิดว่าใครเบื่อแบบการผสมน้ำเปิ้ลน้ำแอปเปิลไซเดอร์กับน้ำเปล่านะคะ ก็ต้องลองเติมสีสันแล้วก็รสชาติดีเนาะ เลมอนซ่าพีชบูสนะคะ พรีไบโอติกแบบธรรมชาติทำเองได้ที่บ้าน เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สูตรนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าใครได้ลองทำแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจสูตรเครื่องดื่มอื่นๆต่างๆ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ